ผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้
ลุ้นหนึ่งสองสามสี่
เรามาติดตามดูการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนะฮะ
แล้วครับต้อนรับทุกท่านนะครับสู่บรรยากาศ
ที่สนามสองลมสเตเดียมครับ
เกมการแข่งขันนะครับ
คู่แรก ของหนองเล็งทรายของเราที่ได้เจอคือกิเลนดอยนะฮะ ของเราหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ชุดสีน้ำเงิน
เกมนี้ โอ้โห
พบกับกิเลนดอยครับสีแดงดำนะฮะ
ความมันระดับห้าดาว เกิดขึ้นแล้วครับ
หรือสองลมซ็อกเกอร์สคูลนั่นเองนะฮะ
โอ้โหบอลคู่แรกครับบอลคู่แรก
มาดูผลงานกันครับผม
ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัด แต่หนองเล็งทรายเจอกับสองโลก โอ้โหวันนี้ความมันระดับห้าดาว เกิดขึ้นนะครับ ที่นี่ ฉีกทุกความมัน ดูนะฮะสองลม ดีสักครู่หนึ่งเรื่องของรายชื่อครับ โอ้โหความมันแบบนี้ ดูครับ แบบน้องๆจากหนองเล็งทรายครับ โค้ชอภิชัยดูจังหวะนี้สองลมนะครับมีโอกาส
ตอนนี้
ต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
หน้าที่การบรรยายนี่ต้องยกให้พี่สเวตนะครับ
ที่
ตอนนี้
เดินทางมาจาก
นักพากย์อันดับ
ที่จังหวัด
หนึ่งของจังหวัดพะเยาครับผมต้อง
เริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับ
ให้การพากย์อยู่ที่พี่สเวตครับตอนนี้
โอ้โหความมันระดับห้าดาว เดี๋ยวในช่วงของแปดโมงครึ่งนะครับกิตติคุณอะคาเดมี่สองลงสนามล่างนะครับ ตอนนี้ต้องดู เอาละ และคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อม บีเก้าหกจูเนียร์ สปิริตฟุตบอลนะครับคู่ต่อไปสนามบนนะครับเตรียมความพร้อม มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนี่ความมันแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่ โอ้โห นี่ขอบคุณ ดูนะครับทางด้านของสองลง โค้ชเอี้ยง โอ้วันนี้ รัชพลมรพันธ์อดีต ตั้งแต่ทีมชาติไทยเป็นตามโค้ชให้กับ SONGLOM แม่จังหวะนี้ยิงครับโอ้โห SONGLOM ครับ แม่ โอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับ
เยี่ยมมากครับวัน นี้เนี่ย
ดูครับ
น้องเฟรม
นี่คือสถานการณ์ที่ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับ สนาม SONGLOM สเตเดียมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา วันนี้บรรยากาศดีดี ต้อนรับนะครับดูครับบีเก้าโฮมส์
นี่ครับ ผู้ควบคุมทีมของหนองเล็งทรายเรานะ
ต้อนรับขุนศึก เอฟ ซี เขามาแล้วนะฮะขุนศึก เอฟซี
พี่เคนหรือโค้ชเคนของเรานั่นเองนะ
โอ้โหความมันแบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวคู่ต่อไปครับบีเก้าโฮมจูเนียร์สิบลิตฟุตบอลนะครับ แล้วก็สนามด้านล่างกิตติคุณอะคาเดมี่กับ SONGLOM ในรุ่นสิบปีและเตรียมความพร้อมครับ กิตติคุณอะคาเดมี่ SONGLOM เดี๋ยวเรื่องของรายชื่อเดี๋ยวขออนุญาตตามโค้ด เป็นกระดาษ เอ สี่ เขียนชื่อ โอ้โหมาแล้วครับมารับได้เลยครับมารับไปส่งรายชื่อได้เลย มาเอาชื่อเล่นนะฮะชื่อน่ารักน่ารัก อันเลิศคึกคักอารักษ์ฮะคุณ ดู SONGLOM ในโค้ชเอี้ยง รัชพลมาราพันธ์ ไม่ธรรมดานะดีกีอดีตทีมชาติไทย โอ้โหดู ทางด้านของหนองเลนซ้ายเน้นธนกิจโยธา มาแล้ว หนองเลนซ้าย เอฟ ซี
อื
ดูครับข้าวปุ้นครับ
ม
ทรงผมเปลี่ยนไปใจเหมือนเดิมครับข้าวปุ้น ผู้ปกครองหลายท่านชอบเรื่องของน้องๆ เกมนี้ลุยต่อไม่หลอกแล้วนะครับแม่เอาเลยครับเกมนี้ลุยมาหาเพิ่ม จริงจังจริงใจไม่จริงโจ้บางครั้งสั่งโกโก้และเลโอวันตินครับรุ่นนี้ครับมา เอานะฮะนี่คือบรรยากาศ วันนี้ก็ต้องมีความสุขนะครับเข้ามาสนามSONGLOMได้หมดถ้าสดชื่น วันนี้มีกับข้าวขายด้วยนะครับ กินข้าวต้องใส่จาน อยากรักนานๆต้องใส่ใจครับ มีกับข้าวขายด้วยนะครับ มาแล้วฮะเดี๋ยวดู เกมนี้ดูSONGLOM โอ้โหวันนี้ต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะครับท่านหลายท่านที่เดินทางจากต่างจังหวัดนะครับห้องน้ำด้านหลังนะครับ เดินทางมาถามว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนจะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง นะครับโผเส้นโผเส้นมีโอกาสโค้งโค้งดูโผเส้นนี่ น่าจะดูเดวิดเบคแฮมมากเกินไปครับโค้งเหลือเกิน สนามด้านล่างครับกิติคุณอะคาเดมี่กับสองลมเตรียมความพร้อมครับ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวดูว่าแปดโมงครึ่งนะครับ กิติคุณก็เตรียมความพร้อมแล้วสามด้านล่าง ตอนนี้สามบน โอ้โหวันนี้หลายๆท่าน แม่จับจิตแจ๋วโดนใจ ฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุกอย่าง สองเท้ามีค่า นำว่านักฟุตบอล จริงจังแต่วันนี้มีความสุขแน่นอนครับสำหรับ เกมการแข่งขันที่ถือว่ายิ่งใหญ่ อลังการ ในการงานสร้างเลยครับ บอกได้คำเดียวแล้วว่าวันนี้สนุกมาที่สนามสองลมสเตเดียม แล้วท่านจะประทับใจ ขอบคุณมากมาย
อือหือสวยงามครับอืมปั่นลูกมุมลูกนี้ครับ
โอ้โห
น้องเฟรมพลาดเลยนะฮะ
หัวใจมีงานเข้าไปแล้วครับโอ้โหวันนี้นี่สองลมหัวใจมีงานเข้าแล้วครับ
หนึ่งศูนย์ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากมายสำหรับผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ
สองลม หรือกิเลนดอยนะขึ้นนำ
ด้านหลังห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ
หนองเลงทราย
อยู่ทางด้านซ้ายมือ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ห้องน้ำหญิง โอ้โหขอบคุณมากมาย กำลังใจทุกกำลังใจครับ ป่าไว้ใจได้กาบอลคู่นี้แดงนั่นสองลม
อือหือนิดเดียว
น้ำเงินนั่นหนองเล็งทรายครับ ดินแดนพระเจ้าทองทิพย์คู่ถิ่น แหล่งทำกินหนองเล็งทรายมากมายสวนลิ้นจี่ รสดีมะพร้าวเผาครับ โอ้โหรสดีมะพร้าวเผา อย่างนี้ต้องดู เจ๋งแจ๋วโดนใจครับ แบบไหนแบบไหน ไว้ใจได้กาแม่ข้าวปุ้นครับความน่ารักของข้าวปุ้น ดินที่ดินคือดินด้วนผู้ชายอ้วนคือผู้ชายที่น่ารักน่าเอ็นดูนี่คือน้องข้าวปุ้น เอาละครับดูจังหวะครับหนองเล็งทราย มีโอกาสไหลเรียบมามันไม่ได้ สองลมนำอยู่นะครับตอนนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองนะฮะทุกๆท่าน ด้านใน ร้านสองลมช็อปตรงนี้ก็มีกับข้าวขายนะครับ ราคาแสนถูกใจ ความน่ารัก
หมดครึ่งแรกครับหนองเลงทรายโดนยิงเป็นหนึ่งศูนย์นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครึ่งหลังครับ
โอ้โหวันนี้ อยากจะมอบคำชมให้กับน้องๆหลายคนพอใจในผลงาน